ค่ะและที่ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณหน้าคอมเพล็กซ์ซึ่งจะมีรถ smart bus นะคะคอยให้บริการนักศึกษาและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถือว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดที่สะดวกสบายและครบครันจริงๆเลยค่ะ ศูนย์อาหารและบริการหนึ่งหรือที่เราเรียกกันว่าคอมเพล็กซ์เป็นศูนย์อาหารที่ใหญ่ที่สุดที่ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น อาหารที่นี่นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา 20 บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีร้านค้าอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมร้านหนังสือหรือธนาคารค่ะ ถือว่าตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ศูนย์รวมของนักศึกษาและบุคลากรทั้งมหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะภายในห้องนะคะจะประกอบไปด้วยเตียง2ชั้นตู้เสื้อผ้าและโต๊ะอ่านหนังสือค่ะ ค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะเป็นห้องน้ำรวมค่ะและในแต่ละชั้นนะคะมีทั้งหมด 16 ห้องแบ่งเป็นห้องอาบน้ำ 9 ห้อง ห้องสุขา 7 ห้องค่ะจะสังเกตเห็นได้ว่าห้องน้ำนะคะมีขนาดที่กว้างค่ะแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างดีค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในหอพักประกอบไปด้วยตู้กดน้ำแต่ละชั้นเครื่องซักผ้า 3 เครื่อง ห้องทีวี จุดทิ้งขยะ พื้นที่จอดรถ โต๊ะม้าหินอ่อน เครื่องออกกำลังกาย และ KKU Wi-Fi ค่ะ ค่ะสำหรับอัตราค่าธรรมเนียมหอพักนะคะจะอยู่ที่คนละ 3,300 บาทต่อภาคการศึกษาค่ะส่วนภาคการศึกษาพิเศษนะคะจะอยู่ที่คนละ 1,650 บาทค่ะในส่วนนี้นะคะเราจะเหมาจ่ายในค่าน้ำและค่าไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากหอพักนักศึกษาหญิงที่ 13 แล้วนะคะก็ยังมีหอพักอื่นๆซึ่งสามารถเลือกดูเพิ่มเติมได้เลยค่ะ